สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับกระผมอีกหนึ่งคลิป จับตาสูตรนี้จะมาให้โชค 2 มกราคม 2568 ชุดเดียวเท่านั้นนะครับ ตามชุดนี้อีกสักหน่อยนะครับคุณครับ ก่อนที่เราจะไปสรุปนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วนะครับ ก็ลองมาตามสูตรนี้กันอีกสักนิดนะครับเพื่อเอาไปเป็นแนวทางนะครับ จับตาชุดนี้จะมาให้โชคชุดเดียว ก่อนชมนะครับ โปรดได้มาฟังคำเตือนของทางช่องเป็นประจำกันนะครับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ ครับคุณครับสำหรับแนวทางของชุดตัวนี้นะครับ เป็นเลขอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เรายังคงมั่นใจกับเลขวิ่งนะครับ คุณครับก็คือตัวนี้นะครับที่ยังไม่พลาดนะครับ ถ้า 8เขาเกิดไม่มานะครับ เพราะมันวิ่งมามากมายเหลือเกินนะครับ ถ้า 8 ไม่มานะครับ มันก็จะเป็น 0นะครับ เพราะตัวกลางมันไม่ค่อยจะออก ถ้าออกมันต้องออกเบิ้ลเลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับเนี่ย65 ใช่ไหมครับ ถ้า 65 ตัวบนมันต้องเป็น 6 อย่างเงี้ยนะครับ มันถึงจะออกเบิ้ล แต่ตัวนี้มันเป็น 8 มันจะ 8 แล้วก็มา 90 เลย มันเลขเรียงไปทั้งหมดเลยนะครับ แต่ทีนี้นะครับ อาจารย์จะถอดเลขตัวนี้ให้ชมนะครับ อีกครั้งย้อนไปก่อนนะครับก่อนที่เราจะสรุปนะครับ คุณครับก็ลองมาตามดูนะครับ ในสูตรตัวนี้นะครับนะครับ เอาเพียง 4-5 งวดนี้พอนะครับ ก็เลขตัวนี้ก็คือเลขที่เราใช้นั่นแหละครับ คุณครับในครั้งที่1นะครับ คือเลขหน้านะครับ คุณครับเราลองมาเอาตามสูตรนี้ดูนะครับ เพราะมันวิ่งตัวนี้เลยนะครับลองดูนะครับ เราเริ่มเลยนะครับตัวนี้เราร้อยกันได้2นะครับ2 0นะครับ2 3 4เนี่ยนะครับคุณครับเราใช้ตัวนี้เป็นตัววิ่งตลอดเลยนะครับ แล้วมันก็มาจริง ๆด้วยนะครับ ก็งวดนี้นะครับมันบังคับนะครับ ก็คิดว่ามันคงจะออกนะครับตัวนี้เราได้4ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เลขท้ายนะครับ เลขท้ายที่มันขึ้นไปนะครับ ที่อาจารย์ยังใช้อยู่ตลอดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับวันนั้นเราเอา9 2 6 มาตั้งนะครับ เพราะเราใช้ตัวนี้นะครับเนี่ยก็คือนี่นะครับเนี่ย6 4 8 เห็นไหมครับเนี่ย6 4 8นะครับแล้วเลขท้ายของเรามันก็คือ00นะครับ เดี๋ยวเราตั้งไว้เลยนะครับ มันตรงกันแบบนี้ เราคิดว่างวดนี้นะครับ มันหนีไม่ออกนะครับ ก็ลองใช้สูตรนี้ดูนะครับ อาจจะมา 3 ตัวให้เราก็ได้นะครับ เนี่ยมันก็ออกไปที่ 044 ใช่ไหมครับ อย่างนี้เลยนะครับแล้วมาดูงวดถัดมานะครับ ตัวนี้เราได้ 1 ตัวนี้เราได้ 8 นะครับ อย่างนี้นะครับ 9 0 1 ใช่ไหมครับเนี่ย1เป็นตัววิ่งนะครับ เลขท้ายงวดนี้นะครับ มันก็คืออะไรครับ 3กับ2อย่างนี้นะครับเนี่ยเราถูกนะครับถูกตรงๆอีกแล้วนะครับถึงตัวนี้ก็จะไปคู่นะครับมันก็ยังอย่างนี้นะครับก็นะครับมันเป็นแบบนี้นะครับเลข แนวทุกแนวเลขทุกเลขนะครับอาจารย์ก็พยายามนะครับ ที่นะครับแล้วก็จับ13กับ12มันก็ถูกใน21นะครับมันออกที่2 2 1ใช่ไหมครับ แล้วเลขท้ายของเขานะครับก็ดูนะครับดูกันให้จะๆนะครับ ก็ขอให้เขาเดินต่ออีกสักงวดเถอะนะครับคุณครับเราจะได้มีสตุ้งสตางค์ปีใหม่กันนะครับ9 3ใช่ไหมครับเนี่ย2 3 4นี่นะครับเขายังย้อนอีกนะครับเนี่ย4เห็นไหมครับเนี่ย4ตัวนี้แล้วเลขท้ายอะไรครับงวดนี้มันก็คือ3กับ8นะครับ3กับ8อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย คุณครับมันออกเลยนะครับออก3ตัวเลยนะครับเราก็จับ4 3ก็ถูก2ตัวใช่ไหมครับแล้วก็4 8แต่เราไปฟันผิดนะครับเลขเขามารวมกันหมดอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ออกไปที่อะไรครับ8 4 3อย่างนี้เลยนะครับ อาจารย์ก็เลยนะครับก็จะเอาสูตรนี้มาให้ชมนะครับพอถึงเวลามันจะออกตัวนี้อีกหรือยังไงนะครับ ก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับแต่อาจารย์ก็ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับสูตรตัวนี้ รีบเอามาให้คุณชมก่อนนะครับ แล้วตัวนี้ได้อะไรครับ8งวดที่แล้วนะครับเนี่ย8นะครับตัววิ่งของเราก็คือ6 7เนี่ย8นะครับมันแถม6ด้วยเห็นไหมครับเนี่ยแถมทั้ง6ทั้ง8แล้วเลขท้ายของเรามันอะไรครับมัน6กับ1อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันเลยบังคับตัวบนยังไงครับเนี่ย8 1เขาไม่ออกเขาออก6 8นะครับ6 8แต่ทีนี้มันเป็นหลักร้อยกับหลัก10ไปนะครับตัวนี้มาหลักร้อยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับมันออกแบบนี้นะครับ คุณครับงวดนี้นะครับถ้ามันยังเดินต่อแบบนี้นะครับเราก็ลองมาดูนะครับ ก็อาจารย์จะทำสูตรตัวนี้ให้ชมด้วยนะครับว่ามันได้3ตัวตัวเดียวเลยนะครับชุดเดียว9กับ1ใช่ไหมครับอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย0 1 2เนี่ยนะครับทีนี้เลขท้ายของเรามันอะไรครับมัน1กับ2ใช่ไหมครับ2กับ1เนี่ย คุณเห็นไหมครับเนี่ยเราไปวิ่ง1ตัวนั้นนะครับเกิดเข้าไปล่างนะครับ1ตัวนั้นอ่ะมันถอดออกมาแล้วมัน1 3หรืออะไรนะครับตัวนั้นเกิด2เข้ามาบนอย่างนี้นะครับเราก็นะครับเรามันอึดอัดใจนะครับคุณครับเลขพยายามทำนะครับพยายามจริงๆนะครับเพื่อเราจะได้มีโชคกันบ้างนะครับเพราะท่านก็อุตส่าห์นะครับที่กดไลค์กดแชร์กดอะไรให้อาจารย์เสมออาจารย์ดีใจเหลือเกินนะครับอาจารย์ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มีน้ำใจนะครับไมตรีจิตกับอาจารย์นะครับแล้วทีนี้นะเราเอาตัวไหนมาบังคับเขานะครับคุณครับก็คือมันได้2ตัวนี้นะครับเราเลยเดี๋ยวเราเอาตัวไหนมาตั้งนะครับคุณครับก็เอาคือเอาเลข งวดที่แล้วเนี่ยมันผิดตัวไหนนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับเราเอากี่งวดเนี่ย1 2 3 4 5งวดเราก็เอา5งวดเหมือนกันนะครับ งวดนี้นะครับก่อนที่มันจะออก404เนี่ยนะครับ มันออกที่อะไรครับ 962นะครับ962นี่นะครับเนี่ย962 962นะครับเนี่ยเราตัด9ออกนะครับเราไม่เอา9นะครับ9เราไม่เอานะครับเราเอาตัวนี้นะครับมาบวกกันนะครับได้8นะครับได้8เราวางไว้อย่างนี้เลยนะครับแล้วงวดถัดมานะครับมัน44เราไม่ต้องเอา0นะครับเอา44แล้วเราก็บวกตัวนี้ไปนะครับมันได้8นะครับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวหาเลขวิ่งมาบังคับตัวนี้นะครับ แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับมันออกที่21ใช่ไหมครับมันออก21แล้ว21มันจะออกตัวนี้438ตั้ง21ไว้อย่างนี้นะครับแล้วเราก็เพิ่มตัวนี้นะครับบวกกันเป็น3นะครับ แล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับที่มันออกอะไรเนี่ย483นะครับเราก็เอา43มาเลยนะครับ43มาอย่างนี้นะครับแล้วเราก็บวกกันได้7นะครับงวดนี้นะครับมัน63นะครับเราบวกกันได้9เนี่ยเลขวิ่งนะครับคุณครับมัน2ตัวตัวนี้มันบังคับกับตัวนี้อาจารย์ก็เลยคิดว่ามันน่าจะน่าสนใจมากนะครับเอาเราตัวแค่นี้นะครับ0อะไรครับกับ8นะครับ0กับ8ทีนี้เราได้อะไรครับ8 9ออก0นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันออก0นะครับมันชนที่0มันดึงนะครับคือดึงที่0นะครับเนี่ย ดูทางวิ่งของตัวเลขนะครับคุณครับเนี่ยดูทางวิ่งของตัวเลขเขานะครับแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับ งวดถัดมาเราก็ไม่รู้เลยนะครับว่าเลขที่ทำไปนี่นะครับมันจะออกอีกหรือไม่นะครับเราทำมันก็ไม่เคยผิดใช่ไหมครับอย่างเงี้ย0 1 2เนี่ยคุณครับเนี่ยทั้ง1ทั้ง2ใช่ไหมครับแต่ที่มันเป็นตัววิ่งนะครับ มันเริ่มที่จะโหนขึ้นมาตัวบนยังไงครับ มันก็บังคับที่2นะครับนี่อย่างเงี้ย2งวดนี้นะครับไม่ทราบว่ามันจะปิ้นไปยังไงอีกนะครับ แล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับที่มันออก843นะครับตัวนี้เราได้4ตัวนี้เราได้3เนี่ยบางครั้งมันเกาะคู่กันอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ดูสิครับเนี่ย7แล้วก็8เนี่ยนะครับเนี่ยไม่มี9แล้วนะครับแล้วเราเขียน9ไว้นิดเดียวพอนะครับเพราะมันออกตัวบนแล้วนะครับมันโหนเพราะตัวนี้เราวิ่ง8นะครับเนี่ยตัวนี้3กับ8เนี่ยมันดึง8ออกมานะครับ เราก็คาดไม่ถึงนะครับเราไปจับ349ไปนะครับคุณครับมานะครับเราก็เสียดายนะครับเสียดายมากๆนะครับนี่นะครับมันออกอย่างนี้แต่เราก็ถูก3 4กัน4 3กันพอสมควรนะครับคุณท่านก็บอกว่าบางท่านก็พอได้ใช้หนี้ใช้สินปลดหนี้อะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็มาดูงวดที่เพิ่งผ่านไปหยกๆกันนะครับคุณครับตัวนี้เราได้6 8 6นะครับมันยังไม่มี3ก็ดูนะครับ0กับ7เห็นไหมครับเนี่ยมันได้7แล้วก็8อีกเห็นไหมครับเนี่ย9ไม่มาอีกนะครับเนี่ยมันก็มา8อีกนะครับทีนี้เราหา3ไม่เจอ3มันอยู่ในตัวนี้นะครับสังเกตให้ดีๆนะครับเนี่ยมันอยู่ในตัวนี้นะครับบางครั้งนะครับมันอยู่ในแค่ในตัวนี้นะครับ ก็เอาเป็นข้อสังเกตได้นะครับมันก็ออกไปที่ตัวเดิมๆเลยนะครับอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยตัวเดิมๆนะครับ ตัวนี้เราก็ไปเจอคู่ของเราที่ทำ63ทีนี้มันลงไปล่างนะครับมันลงไปล่าง นะครับตัวนี้มัน48นะครับตัวนี้มัน88งวดนี้ตัวนี้อะไรนะครับดูนะครับ อาจารย์ว่าตัวนี้มันต้องหน้านะครับ เราได้2แล้วก็9นะครับ เนี่ย1เห็นไหมครับมัน2เนี่ยนะครับเนี่ย2วิ่งเนี่ย3มันก็น่าจะไปล่างหรืออะไรถ้า3เราตัวนั้นยังอยู่นะครับจะ2 3อีกมันจะ2 2 3 3 3 3 2 2อะไรมันก็890เราจะไปไหนนะครับมันไม่น่าใช่นะครับ เพราะ890เรามันเป็นสูตรที่แข็งโป๊กเลยนะครับมันยังมาตลอดนะครับก็ตอนนี้นะครับอาจารย์จะทำให้ดูนะครับว่าสูตรตัวนี้มันเกาะคู่กันยังไงนะครับอย่างเช่นตัวที่เราใช้2 3 1นี่นะใช่ไหมครับเนี่ยตัวนี้นะครับดูนะครับ มันจะมาคู่ของเขาทันทีนะครับตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์หากระดาษขาวมาสักแผ่นนะครับมายกยอดออกไปเลยนะครับ มายกยอดออกไปให้ชม เห็นจะๆเลยนะครับคุณครับเพราะมัน8 890นะครับถ้าหาว่า8ตัวนี้เขาหลุดเนี่ยนะครับเพราะมันยืนตัวเดิมนี่โดยมากมันจะไม่ค่อยมานะครับหรือมันจะมาก็นะครับเพราะมันเป็นเลขวิ่งของเรานะครับ ก็ ครับสูตรทุกสูตรแนวทุกแนวนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูนะครับ เลขมันน่านะครับเพราะมันเคยออกนะครับเคยออกนะครับ สมมติว่าเรายกยอดจากตัวนี้มานะครับเนี่ยมันจะมากับอะไรนะครับอย่าง8 8เนี่ยนะครับแล้ว2มันจะมากับอะไรนะครับก็อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูเลยนะครับ เราขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปนะครับเนี่ยเอาแค่3งวดพอนะครับ แค่3งวดพอนะครับเรายกยอดมาเลยนะครับ เราตั้งเลยนะครับเอาตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ยเราไม่ต้องทำตัวบนนะครับเราทำแค่ตัวนี้นะครับ7ดูนะครับ7 7แล้วตัวนี้ก็7นะครับ7ตัวนี้1นะครับ1นะครับทีนี้เลขมันออกอะไรครับ8 8ใช่ไหมครับตัวนี้มัน2อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย8 8 2เขามันเลขตัวนี้นะมันน่าเป็นมันเลขมันน่าจะเบิ้ลอะไรตัวอะไรตัวหนึ่งนะครับทีนี้เราลองมาเดินดูนะครับ นะครับเราใช้ปากกาเขียวเดินดีกว่านะครับมันจะได้ เห็นกลมกลืนแล้วก็ใช้ปากกาแดง เดินนะครับ ถ้า2มันมานะครับถ้า8 8เข้ามากับ9 0 1 2 3เนี่ยคุณครับเห็นไหมเนี่ยครับเนี่ยมัน8 3นะครับออกที่8 3 8 3ตัวเก่านะครับแล้วเขาก็ใช้แค่4ตัวนี้เองนะครับ4ตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยนะครับมันออกที่อะไรครับ8 4 3อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มาดูนะครับตัวนี้8 9 0 1 2 3นะครับ3ไม่มาแล้วนะครับ3มาครับขออภัยด้วยนะครับแหมเรานี่นะครับมันงุนงงไปอย่างเงี้ยนะครับบางทีเราทำขนาดนี้นะครับปากหลักเนี่ย4ไม่มาแล้วก็5แล้วก็6แค่นี้เองนะครับ6ตัวนี้นะครับมันออกที่ หลักร้อยครับนะครับหลักร้อยก็คืออะไรครับ8ตัวเก่านะครับ8 8งวดนี้2นะครับถ้า2มาหลักร้อยตามนัดของเรานะครับเราก็จับตาไว้เลยนะครับถ้า2มาหลักร้อยนะครับ2 3 4 5 6 7เนี่ยนะครับ7เห็นไหมครับเนี่ย2เขามากับ7นะครับงวดนี้2เขาต้องมากับ7นะครับ มากับ7 7 7แล้วไปอะไรครับ8 9 0เนี่ยนะครับเนี่ย มันต้องมากับ0นะครับมากับ0เพราะ890ของเรามันยังไม่ล่มนะครับคุณครับ890นะครับ ถ้าหากว่าตัวนี้นะครับ8ตัวนี้มันไม่มานะครับมันก็8ตัวนี้แน่นอน0ตัวนี้แน่ๆนะครับเพราะมันออกตัวล่างเห็นไหมครับเนี่ยนะครับเนี่ยเกิดเราไปมัว8 8เขาเบิ้ลอย่างเงี้ยนะครับเกิดเขาไม่มานะครับคุณครับถ้ามันเบิ้ล8นี่อาจารย์ก็ไม่ทราบนะครับเราก็จับไปได้นะครับทางท่านจะจับนะครับก็เอา0อะไรครับเนี่ยถ้า2 8มา2ไม่มาแต่2มันเป็นตัววิ่งของเรานะครับคือ2เนี่ยมันจะชิง8เลยนะครับงวดนี้เพราะมันดังกว่าเลขมันเต็มแล้วเต็มแล้วนะครับแล้วอาจารย์ก็เคยทำสูตรตัวนี้นะครับเดี๋ยวท่านคอยดูนะครับว่าเลขมันเป็นยังไงนะครับเราเอาสูตรตัวไหนมาให้คุณได้ชมนะครับ นอกจากสูตรตัวนี้แล้วมันล่องออกของเขานะครับตัวนี้เห็นไหมครับมัน4 5แล้วก็6ตัวเก่าใช่ไหมครับเนี่ย6ตัวนี้นะครับเนี่ยเขาไปล่างนะครับเนี่ย6ตัวนี้ไปล่างนะครับเนี่ยเท่ากับ6 6 0ไล่สูตรตัวนั้นของเรามันได้6กับ0มาตัวหนึ่งนะครับทีนี้นะครับอาจารย์คิดว่า0มันเป็นตัวเด่นกว่านะครับเพราะ0มาจากตัวไหนครับก็อย่างล่องนี้เลยนะครับเนี่ยล่องนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ย0เห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้มันก็ต้อง02ตัวนี้มันก็68ใช่ไหมครับ68แล้วมันมากับอะไรนะครับแล้วก็ดูนะครับ มัน2สูตรมันบังคับกันแบบนี้นะครับเราเอาตัวนี้มาตั้งก่อนก็ได้นะครับตัวนี้เลยเราใช้ตัวนี้ตั้งเลยนะครับ อะไรครับ6 6 2 6 2 6อันนี้มันครั้งที่1นะครับ6 2 6แล้วก็งวดนี้มัน2 9 0อย่างเงี้ยนะครับคุณครับ นะครับไม่ทราบว่านะครับแดดมันส่องเปี้ยงเลยนะครับไม่ทราบว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวอาจารย์ปิดสักหน่อยนะครับโอ้นะครับ น่ากลัวนะครับเดี๋ยวนี้ลมมันมาบางทีมาตั้งตัวไม่ติดเลยนะครับตั้งตัวไม่ติดเลยนะครับแรงมากนะครับเมื่อเช้าอาจารย์ก็เก็บข้าวกลัวฝนจะถล่มอีกนะครับ ก็เก็บข้าวเก็บอะไรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดเดียวนะครับเนี่ยเห็นไหมมันยังส่องเลยนะครับเนี่ยคือมองไม่เห็นเลยนะครับตัวเลข ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวบังไว้สักนิดนะครับ อย่างนี้ก็ค่อนชั่วหน่อยนะครับ ค่อนชั่วหน่อยนะครับพอมองเห็นหน่อยนะครับเนี่ยนะครับเราตั้งตัวนี้แล้วนะครับเนี่ยนะครับมันมากับอะไรนะครับก็ดูนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย อะไรครับ8 8ใช่ไหมครับก็คือสูตรตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะมาของเขาอย่างนี้เลยนะครับก็คือ6 7 8นะครับ6 7 8 6 7 8แล้วก็ตัวนี้มันก็ต้อง1กับ9เนี่ยนะครับมัน0เห็นไหม0 1 2ก็ตัวเดิมกับตัวนี้นะครับทีนี้เขาก็มาแบบตัวไหนครับก็คือมาแบบตัวนี้เลยนะครับเนี่ยตัวที่เราเอาตั้งเมื่อสักครู่นะครับนี่ไม่ใช่สูตรตัวนี้นะครับคนละสูตรกันนะครับคุณครับก็ดูนะครับ9 0 1 2 3ใช่ไหมครับเนี่ย8มันมากับ3งวดนี้2ต้องมากับ7 3 4 5 6 7 อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยแล้วเขาออกตัวตรงยังไงนะครับ อาจารย์จะขอย้อนให้ดูนะครับย้อนให้ดูนะครับว่าเราจะฟันธงตัวนี้นะครับมันฟันธงแบบไหนนะครับก็ฟันธงที่อาจารย์เคยพาคุณที่เข้ามาในช่วงใหม่ๆที่อาจารย์เพิ่งเริ่มทำคลิปนะครับงวดมันออกตัวนี้นะครับคุณครับเนี่ยออกอะไรครับ ที่มันได้128เนี่ยนะครับโอ้โห812ตรงๆนะครับงวดนั้นท่านก็แจ้งเกิดกันเลยนะครับท่านก็ได้กันพอสมควรนะครับเนี่ย478นะครับเดี๋ยวอาจารย์ซูมให้เห็นนะครับเนี่ย478นะครับแล้วมันจะออก812จริงหรือไม่แล้วงวดนี้นะครับที่เราใช้ตัวนี้นะครับอะไรนะ863แล้วมันจะได้ตัวนี้จริงหรือไม่นะครับก็ลองมาดูนะครับเราตั้งเลยนะครับงวดนั้นนะครับ คุณครับเนี่ย4 7 8ใช่ไหมครับ478นะครับ งวดที่แล้วของเราตัวนี้นะครับอะไรเนี่ย6 8ครับ8ตัวนี้เขียน8นะครับ8 6 3นะครับอย่างนี้เลยนะครับดูนะครับถ้าหากว่าเลขเขาย้อนงวดแบบนี้นะครับเราเฮเลยนะครับเราเฮเลยเราใช้อะไรครับเราเดินเลยนะครับไม่ต้องใช้โค้ดเอาใช้เดินเอานะครับ4 5อย่างนี้ก็ได้นะครับ6 7 8นี่นะครับเนี่ยเราตั้งไว้เลยนะครับ8งวดนั้นนะมัน8วิ่งใช่ไหมอาจารย์ถึงจับถูกเลยนะครับเพราะเคยใช้สูตรตัวนี้7แล้วก็8 9 0 1นะครับตัวท้ายนะครับ8 9 0 1 2นะครับเนี่ยผลปรากฏมันออกอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยมันออกที่ตัวนี้เลยนะครับคุณเห็นไหมครับเนี่ยมันออกที่8นะครับ8 1 2ตรงๆเลยนะครับงวดนี้นะครับมันล่องเดียวของเขาเลยนะครับเกิดงวดนี้เราอาจจะมีโชคก็ได้นะครับคุณครับเนี่ยมันหลักร้อยหลักสิบของเขาตรงหมดเลยนะครับ9 0 1 2เห็นไหมครับเนี่ย2มาหลักร้อยเลยนะครับก็แบบตัวที่อาจารย์ทำเมื่อสักครู่เห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้เลยนี่คนละสูตรกับตัวนี้นะครับ <laughs> คนละสูตรนะครับไอ้นี่มันครั้งที่หนึ่งนะครับอันนี้มันสูตรที่เราทำเลขล่างเลขบนบวกกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ7 8 9 0เนี่ยเห็นไหมครับคุณศูนย์เลยนะครับ4 5 6 7เนี่ยนะครับเนี่ย นี่นะครับคุณครับก็ลองพิจารณาดูเลยนะครับเลขมันตัวเดียวชุดเดียวเลยนะครับไม่มีตัวอื่นไม่มีตัวอื่นเลยนะครับถ้า9มันมามันจะมาตัวบนอ่ะ916อย่างเงี้ยนะครับแต่ทีนี้นะครับ9ตัวกลางเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยออกแต่ทีนี้9เราไปจับสูตรวิ่งตัวนั้นน่ะมันสเปะสปะนะครับมันวิ่งจริงอยู่แต่บางทีมันจะไปล่างไปบนไปล่างไปบนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปล่างไปบนไปล่างไปบนอย่างเงี้ยนะครับ นะครับและอาจารย์จะให้ดูเลขวิ่งอีกสักสูตรหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับสูตรตัวนี้ก็ง่ายนะครับเราจะเอาสัก5งวดนะครับมันวิ่งตัวเดียวเลยนะครับตัวนี้อาจารย์คงยังไม่ต้องบอกนะครับมันวิ่งตัวเดียวนะครับงวดนั้นที่มันออก004เราวิ่งอะไรนะครับคอยดูนะครับ 8 2นะครับ0เราใช้0นะครับตัวนี้มันก็ได้0วิ่งเห็นไหมครับ0วิ่งนะครับงวดถัดมานะครับ3 6 9 2เนี่ยมันวิ่งที่1เห็นไหมครับเนี่ยมันออกที่1นะครับที่ออกที่1 2แล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับ8 7นะครับ5 5 8เนี่ยมันวิ่ง3ตัวเดียวเลยครับมันออก3 4นะครับแล้วก็งวดที่ผ่านไปนะครับ6 9 5นะครับ1นะครับ6วิ่งเห็นไหมครับเนี่ยมัน6วิ่งงวดนี้นะครับมัน97นะครับ9 7 6 1วิ่งเนี่ยมันวิ่ง7ตัวเดียวเลยนะครับก็งวดนี้นะครับขอให้คุณทุกท่านมีโชคดีปีใหม่นะครับกับสูตรตัวนี้นะครับอาจารย์ก็นะครับคิดว่าเลขนะครับมันน่าจะนะครับมันน่าจะให้เรามีโชคกันนะครับคุณครับเพราะว่า งวดนี้นะครับ1กับ6มันออกไปแล้วนะครับก็เหลือ2กับ7ตัวเดียวเลยนะครับเหลือ2กับ7นะครับเพราะ2เราวิ่งจากสูตรตัวเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับเนี่ยนะครับเนี่ย1กับ2ใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> เราเหวี่ยงนะครับตอนนี้ระหว่าง1ก็วิ่ง1ก็ดังนะครับแต่ทีนี้2เนี่ยนะครับมันบังคับกันแบบนี้นะครับบังคับแบบนี้เลยนะครับก็เริ่มแล้วก็ตัวเมื่อสักครู่เราทำนะครับมันก็อะไรครับเมื่อสักครู่นะครับ <laughs> ตัวนี้3นะครับ ตัวนี้3นะครับตัวนี้อะไรนะครับทำวิ่งเมื่อสักครู่เองนะครับ <laughs> โอ้ตัวนี้6ครับตัวนี้6ขออภัยนะครับตัวนี้6นะครับตัวนี้3นะครับตัวนี้7เห็นไหมครับอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเลขวิ่งของเรามันยังไม่พลาดเลยนะครับตัวนี้1ตัวนี้0นะครับ มันตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวของเขาเลยนะครับคุณครับสูตรตัวนี้ก็อาจารย์ขอสงวนไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้มันผ่านงวดนี้ไปนะครับออกมาหน่อยเถอะเจ้าประคุณเนยนะครับออกมาหน่อยเถอะนะครับออกมาตามเลขที่เราคิดเราคำนวณมาอย่างนี้นะครับคุณครับถ้าลองดูนะครับลองดูก็ได้นะครับลองดูสูตรตัวนี้นะครับหรือท่านจะใช้ตัวนี้ใช้โค้ดที่อาจารย์เคยถูกก็เหมือนกันนะครับตัวนี้เหมือนโค้ดตัวเดียวของเขาเลยนะครับอย่าง478นี่นะครับเนี่ย478ตั้งนะครับคุณครับ478นี่นะครับเราไม่ต้องไปหาตัวอื่นก็ได้เอา44ก็ได้นะครับนี่คือย่อขึ้นไปยังไงครับเนี่ย8 1 2นะครับงวดนี้มัน6 8นะครับแหมอาจารย์นี่เขียน6เริ่มไปเรื่อยเลยนะครับเนี่ยละเมอ6 3นะครับเราก็เอา4 4มาเลย4 4 4มานี่นะครับมันได้2 0 7เลยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ย ถ้าหากท่านกลัวนะครับ8กับ9มานะครับท่านก็จับอย่างนี้เลยนะครับถ้า2มันไม่มาแต่อาจารย์ฟันไปตัวเดียวนี่นะครับมันจะเป็น8 0 7 9 0 7แต่อาจารย์ไม่ชอบเลยนะครับอาจารย์ชอบตัวเดียวเลยนะครับคือ2 207 ตัวเดียวตัวนี้แหละครับเพราะเลขมันได้ชุดเดียวตัวเดียวแล้วก็เคยถูกอย่างนี้นะครับอาจารย์ก็เคยถูกอย่างถล่มทลายมาแล้วนะครับ <laughs> งวดนั้นอาจารย์ก็พอมีสตุ้งสตังค์นะครับคุณครับก็มีกำลังใจเพราะท่านถูกกันเยอะนะครับตัวเนี้ยอาจารย์ให้อย่างนี้เลยนะครับ3ตัว และโดยเฉพาะนะครับช่องสาธารณะที่เขาเอาไปลงนะครับในสูตรอะไรนะเพชรแท้ของอาจารย์เนี่ยนะครับโอ้โหอาจารย์ดีใจเหลือเกินนะครับที่คุณเข้าไปดูกันหลาย <laughs> หลายแสนเลยนะครับตอนนั้นนะอาจารย์เปิดช่องใหม่ๆนะครับคุณครับเราก็ใช้โค้ดตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ออกอย่างใจนึกเลยนะครับช่วงนั้นนะครับเลขของอาจารย์ <laughs> นะครับและงวดนี้เราใช้110,000เห็นไหมครับมันวิ่ง9นี่แหละก็9ตัวนี้น่าจะมาล่างนะครับน่าจะมาล่างนะครับคุณครับ9นะครับ นะครับถ้า7มาแล้วนะครับมันจะออก97 9กับ7มาด้วยกันก็ต้อง907อย่างนี้อาจารย์ก็ไม่ชอบอาจารย์ชอบ2เพราะ2เมื่อสักครู่ที่เราได้ทำกันเนี่ยนะครับก็คือสูตรมันบังคับอย่างนี้นะครับ เราก็ไม่รู้เลยนะครับคุณครับเพราะเนี่ย9มันก็อยู่ตัวบนเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างนี้เลย8ก็ออกใช่ไหมครับเนี่ย3ก็ออก1ก็ออกอะไรเนี่ย0ก็ออกงวดนี้1กับ9นะครับแต่ทีนี้มาเรามาดูมันบังคับอย่างนี้ไงครับเนี่ยอย่างเงี้ย6 8งวดนี้0 2แล้วบังเอิญนะครับไปเข้าสูตรตรงเมื่อสักครู่เรานะครับ มันก็เลยนะครับเข้า3ตัวได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะนะครับพอ เอา เวลาแล้วก็เอาความเป็นจริงมาให้คุณได้ ผ่อนคลายนะครับคุณครับอย่าเพิ่งซีเรียสกันนะครับคุณครับเดี๋ยวมีโอกาสแน่นะครับขอให้เขาออกเต็มรูปแบบกันนะครับอาจารย์ให้สัญญาว่านะครับอาจารย์จะให้คุณได้ชมสูตร200กว่าตัวของเรานี่นะครับมันถ้าเราอย่างเงี้ยนะครับถ้าเอาอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับคุณครับเนี่ยมันถูกตั้ง 4-5 ครั้งเพราะเขาให้เล่นให้แบบมีสลับหลักนะครับคุณครับ งวดนี้นะครับ2กับ4ทีนี้อาจารย์คิดว่านะครับถ้า2มาแล้วเนี่ย4ก็จะต้องน้อยนะครับเพราะเขาเข้ามาเยอะแต่ก็ไม่รู้เลยนะครับคุณครับ มันก็ไม่รู้เลยนะครับถ้าจับจริงๆแล้วจับ2 4กับ1 4ใช่ไหมครับเนี่ยเอา4มามันจะเห็นอย่างนั้นแต่อาจารย์ชอบเลขมันมาด้วยกันอย่างเช่น8มากับ3 7มากับ2งวดนี้คือสูตรเขาบังคับแล้วก็สูตรเมื่อสักครู่ที่อาจารย์ทำให้ตัววิ่งตัวเดียวก็คือ7เลยนะครับ7มันจะล่มเหรอครับ ก็มันไม่น่านะครับเพราะเลขมัน ในสัญชาตญาณการ คิดคำนวณนะครับอาจารย์เคยใช้สูตรแบบนี้แล้วมันก็ถูกจริงๆนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับตัวที่เราเอามาวิ่งตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้จริงอะมันวิ่ง8นะครับแต่ทีนี้8ก็เพิ่งออกไป8แล้ว8อีกตั้งหลายครั้งมันจะไหล8อีก <laughs> ท่านก็กันไว้เลยนะครับอย่างที่อาจารย์จับไว้นะครับ807 907นะครับแล้วก็207เพราะถ้า0มามัน8มันจะไม่มาด้วยกันนะครับมาน้อยมากนะครับ8กับ0เนี่ยนะครับ ก็มันนะครับ7นะครับมันอยู่หลักหน่วยเลยแล้วครับงวดนี้นะครับมันตรงๆเลยนะครับตามที่เราได้ใช้โค้ดเมื่อสักครู่นะครับคุณครับ ที่ให้คุณได้เห็นนั่นแหละครับ ก็ยังไงก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับคุณครับ เพราะว่าเลขทุกเลขนะครับ แนวทุกแนวเราไม่รู้หรอกนะครับว่ามันอาจจะมายังไงนะครับ เพราะว่าการคิดคำนวณเลขของอาจารย์นะครับ มันก็ ท่านก็คงจะ รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าอาจารย์นะครับถอด ชีวิตจิตใจมาให้คุณได้ชมกันจริงๆจังๆเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับที่จะไปปิดบังไปอะไรนะครับ ไปซ่อนเงื่อนอะไรเอาไว้นะครับ คุณครับ ก็คือให้เห็นกันจะๆนะครับ แบบแจ่มแจ้งกันเลยนะครับ มันถูกมันผิดยังไงนั่นนะครับ มันอยู่ที่โชค อยู่ที่โชคของเรานะครับ ที่มัน กำลังจะเดินมาสู่นะครับ คิดว่านะครับปีใหม่แล้วนะครับ เราอาจจะต้องนะครับมัน นะครับสูตรทุกสูตรเนี่ยนะครับมันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนจริงๆนะครับอย่างงวดที่แล้วเราก็ไปฟัน2ผิดไปนะครับ เราได้8กับ6อยู่แล้วนะครับ เราได้8กับ6นะครับเพราะ2เข้ามา แต่ทีนี้มันไปล่างอ่ะเนี่ยยังไงก็ไม่รู้นะครับคุณครับอันนี้ <laughs> เราก็นะครับอย่างงวดนี้นะครับเรามาแก้ตัวใหม่2ตัวนี้นะครับ คือตาม2อีกสักงวดนะครับคุณครับก็ตัวเดียวชุดเดียวนะครับ ก็ตัวเดียวชุดเดียวเลยละครับ คุณครับก็2 0 7อย่างนี้เลยละครับลองดูนะครับคุณครับเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ถ้าหากยัง ไม่ถูกอกถูกใจยังไงกันนะครับ คุณครับก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ อาจารย์ก็ไม่อาจที่จะ ชักพาท่านมาสู่การที่จะต้อง นะครับให้ ถ้าหากมันถูกมันก็ดีไปนะครับ ถ้าไม่ถูกแล้วบางท่านก็นะครับอาจจะนะครับอย่างเช่นงวดที่แล้วนะครับ อาจารย์ก็ไม่อยากจะ มาพูดย้อนอะไรนะครับ คุณครับ อาจารย์ก็อึกสะอึกนะครับสะอึก ในคำคอมเมนต์ของ ท่านบางท่านนะครับ คุณครับท่านครับ อาจารย์ไม่ได้รู้นะครับ อาจารย์ก็เตือนอยู่แล้วนะครับบอกใช้วิจารณญาณในการชม อาจารย์ทำสูตรให้นี่ทำด้วยความท่านก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณคิดเลขเป็นอะไรเป็นสักวันนะครับแล้วท่านจะรู้ว่า แกก็ทำของแกไปนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็โปรดให้ พื้นที่กับผมด้วยนะครับ คุณครับเพราะเขาก็ทำกันกับผมนี่ทำสูตรเพราะอะไรนะครับ ผมสงสารนะครับพอเห็นท่านบางท่านนี่นะครับให้เขาให้เลขตัวไหนมาท่านก็เอาไปซื้ออย่างเงี้ยนะครับ ท่านไม่ได้เห็นแบบนี้เลยนะครับ ท่านลองทำเองเป็นแล้วต่อไปนี่นะครับ คุณครับท่านจะเชื่อมั่นในตัวเองเลยนะครับ มันบางครั้งนี่มันผิดน้อยมาก อย่างนี้ไม่มีผิดใช่ไหมครับ ที่อาจารย์ให้อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยก็ดูสิครับงวดนี้เขาจะอยู่หรือไม่แค่นั้นเองนะครับ เราเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยเราไม่ทราบหรอกคุณครับ อาจารย์ขอกราบขอบคุณนะครับ คุณท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมสม่ำเสมอ คลิปนี้จากลาท่านเพียงเท่านี้กันนะครับ ติดตามกันต่อไปครับ จนถึง นาทีสุดท้ายของชุด สรุปของเราสวัสดีครับ